อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมาถึงแล้วนะครับที่เมื่อคืนนี้เราค้างไว้ในคลิปนะครับว่าจะพามาขอพรสรีระสังขารหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับแห่งวัดบ้านจานอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่งลงรถมานะครับหัวฟูเลยนะ <laughs> เอาวันนี้เราจะไปไหว้ขอพรด้วยกันนะครับ ขอพรหลวงปู่หมุนด้วยกันนะครับอ่าบรรยากาศเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งเดี๋ยวก็จะมีสาธุชนมากราบขอพรอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศไปด้วยเนาะนะครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อย หากใครได้มีโอกาสก็มาไหว้ขอพรได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับอ่าวันนี้คนยังไม่เยอะนะครับ ตอนเช้านะครับอ่า บรรยากาศในวัดนะครับ มาทั้งทีต้องต้องโชว์เหรียญไหมครับ <laughs> นะมาต้องโชว์เหรียญหน่อยนะครับ นี่ต้องโชว์มังกรสวยๆสักเหรียญหนึ่งนะ <laughs> นะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็จะมีจุดบูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับอ่ามีบูชาธูปเทียนดอกไม้ แล้วก็จะมีอ่า มีร่มให้ด้วยบริการ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิหารที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับนะครับนะครับว่ามีของดีต้องโชว์หน่อยนะครับ มาวัดทั้งทีนะครับ มังกรครับมังกรนะครับ มังกร <laughs> อ่าเดี๋ยวจะไปบูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะครับ
สี่สิบก็ซื้อเลย นั่นไง
กระเป๋าเงินอยู่ในรถลืมกระเป๋าเงินลงมา <laughs> เอายังไง
กิโลละแปด ซื้อมาสี่สิบนี่ก็เน่าก่อนกินหมด
เดี๋ยวกลับกลับกลับรถลง จากธูปเทียนดอกไม้พร้อมๆกันนะครับ
มีศูนย์สองเก้าเอาไหม เดี๋ยวจะรู้สึก รางวัลมีกี่ร้อยรางวัล จะเอาแค่สองตัวท้ายใช่ไหม
โอ้วันนี้คือบเสือเอาเองรถนี่
นี่ซื้อมาแล้วนี่ไม่ถึง
ได้มาแล้วนะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆเนาะคนไม่เยอะนะครับ ก็ก็ดีนะครับ ถ้ามาเช้าเนาะอันนี้ผมกำลังอาจจะเดินไปที่ ชั้นสองของเจดีย์นะครับ ที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่หมุนนะครับอ่าอริยสงฆ์อายุยืนถึงหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับ เมื่อกี้โชว์เหรียญมังกรไปแล้วนะครับ ใครเห็นบ้างครับมังกรของผมนะครับ เหรียญมังกรนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ภายในเจดีย์แห่งนี้ก็จะประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่หมุนนะครับ ก็จะมีงานเขียนหน้าหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีสาธุชนมากราบขอพรเป็นจำนวนมากนะครับ เราจะเห็นน้ำโค้กนะครับ ก็จะมีโค้กมีเป๊ปซี่ แล้วก็จะมีสิ่งที่หลวงปู่ท่าน ชื่นชอบนะครับ ชอบฉันนะพูดง่ายๆนะครับ ใน ช่วงที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เนี่ยก็จะมี ข้าวเหนียวปลาดุกแล้วก็น้ำอัดลมนะครับท่านจะชอบมากนะครับท่านจะชอบ <laughs> คนก็มักจะนำมาแก้บนหรือไม่ก็นำมาถวายท่านนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบสรีระสังขารของท่านพร้อมๆกันด้านในนะครับ สาธุครับสาธุสาธุ สาธุ ยะจงได้ยะจงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตะสีโล มหาลาโภปูเชมิสาธุครับสาธุหลวงปู่หมุนนะครับ มาเด้อไปสามวัดเดี๋ยวมาหอดวัดนี้ก่อนนะครับ <laughs> ให้ลูกหลานจะได้รุ่งเรืองเด้อนะครับปู่ สาธุสาธุสาธุ นี่ก็จะเป็นเจดีย์เนาะเป็นชั้นสองนะครับก็จะมีโลงแก้วที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับท่านก็ได้มรณภาพไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่อยู่ในโลงแก้วแห่งนี้นะครับและก็มีสาธุชนมากราบขอพรเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้บุญพร้อมๆกันกับผมนะครับขอให้มาร่วมกราบขอพรพร้อมๆกันกับผม และตรงนี้ครับด้านข้างนะครับด้านท้ายโลงแก้วก็จะมี รูปเหมือนที่ เหมือนหลวงปู่มากนะครับนะครับ เหมือนมากนะครับหลวงปู่นะครับโอ้ยบายเถอะ เหมือนหลวงปู่มาก ประดิษฐานอยู่ด้านหลังโลงนะครับ ก็มากราบขอพรได้ท่านสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยคก็จะมีพัดนะครับพัดอ่าเป็นพัดยศของท่านนะครับสมัยนั้นนะครับ ท่านั่งจะเป็นเอกลักษณ์เลยก็จะเป็นการท่านั่งนับประคำครับบางคนก็ว่านั่งรับทรัพย์นะครับรับเงินประมาณนั้นนะครับเป็นเป็นความเชื่อนะครับของในหมู่ลูกศิษย์นะครับ ก็สามารถมากราบขอพรได้ที่วัดบ้านจานแห่งนี้นะครับอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็บรรยากาศวันหยุดสบายๆนะครับผู้คนพาบุตรหลานมาทำบุญนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมไฮไลท์ด้านล่างสองจุดก็คือจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่จะพาไปจุดธูปจุดเทียนไหว้ขอพรและตรงวิหารด้านหลังนี้ก็จะมีรูปเหมือนเหมือนเหมือนรูปสามมิตินะครับให้ไปยืนถ่ายภาพกันก็จะสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาครับตามผมมาวันนี้อิ่มบุญกันแน่นอน วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ พามาทำบุญนะครับ ก็จะมีอีกสองจุดก็คือจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แล้วก็นี่นะครับแล้วก็จะเป็นรูปตรงภาพสามมิตินะครับ
ระวังล้มชื่อนะ กินด้วยนะทุเรียนน่ะ
สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานลำด้วยลำด้วยเด้อ ครับมาครับนี่ครับเป็นภาพสามมิตินะครับก็คนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะมาขอพรแล้วก็จะมายืนถ่ายภาพตรงนี้นะครับโอ้มีเสือมีสิงห์ด้วยนะครับก็จะมายืนถ่ายภาพตรงนี้นะครับนะนะครับ ถ่ายไม่พอนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับจะเหมือนเป็นเหมือนหลวงปู่เนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาหน้าต่างกุฏินะครับเปิดหน้าต่างกุฏิยังมีหอยขี้เกียจสองหางนะ <laughs> เปิดหน้าต่างกุฏิออกมานะครับก็จะมีไม้เท้ามาให้เราเคาะหัวนะครับนี่ ก็จะสวยอยู่แบบหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในวิหารด้านใน นี่ก็จะเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่ของหลวงปู่หมุนนะครับก็จะเวลามีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลก็จะมาเสกที่นี่แหละแล้วก็จะมีรูปเหมือนบุรพาจารย์หลวงปู่ใหญ่สำเร็จลุนที่อยู่ด้านหน้าด้วยถือว่าเป็นบุรพาจารย์ใหญ่สายที่ท่านเป็นร่ำเรียนวิชามาจากประเทศลาวนะครับก็จะมีหุ่นรูปเหมือนเป็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ด้วยแล้วก็มีไม้แกะสลักนะครับรูปหลวงปู่หมุนด้วยก็ถือได้ว่าขอเชิญชวนมากราบขอพรหลวงปู่นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อคืนก็ได้พูดว่าจะพามากราบก็ได้พามาแล้วก็หากใครมีโอกาสมาขอพรหลวงปู่หมุนก็เรียนเชิญได้นะครับร่วมมาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีทุกชาติทุกภพด้วยบารมีของหลวงปู่หมุนเช่นเดียวกันนะครับ